ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมผู้ใดที่กำลังหางานกันอยู่นะคะ ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 42 หนองคาย เพิ่นเชิญชวนค่ะ ผู้ที่สนใจสมัครเข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรช่างเดินสายไฟฟ้าในอาคาร และก็ช่างเครื่องปรับอากาศในบ้าน และก็การพาณิชย์ขนาดเล็กจำนวน 30 ชั่วโมง อบรมฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายค่ะ โดยผู้สมัครนะคะ ต้องมีคุณสมบัตินั่นก็คือมีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป มีสุขภาพร่างกายและก็จิตใจที่บ่เป็นอุปสรรคต่อการฝึก สามารถที่จะเข้ารับการฝึกได้ตลอดหลักสูตร โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่มื้อนี้ไปจนฮอด 13 พฤษภาคม 2568 รับจำนวนจำกัดหลักสูตรละ 20 คน ฝึกอบรมวันที่ 19 ฮอด 23 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 9 โมงฮอด 4 โมงแลง จำนวน 30 ชั่วโมง อยู่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 42 หนองคาย สำหรับผู้ที่สนใจต้องการอบรมสามารถสอบสมัครอบรมได้นะคะ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 42 หนองคาย หรือว่าจะสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ก็ได้คือกัน เพื่อที่สมัครแบบออนไลน์ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ที่แฟนเพจ Facebook ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 42 หนองคาย หรือว่าจะโทรไปที่ 042 495 078 ก็ได้คือกันค่ะ